ครับวันนี้นะฮะน้าชัยมาที่นะฮะโคราชนะฮะบรรยากาศฝนตกใหม่ๆนะฮะดีมากๆเลยนะฮะ วันนี้อยากจะมาขอความรู้นะฮะจากพี่สาวที่ รู้จักน้าชัยกี่ปีแล้วฮะ หลายปีแล้วเนาะ
ประมาณหลายปี
นานแล้วเนี่ย โอ้ก็ไปมาหาสู่กันแล้วก็โควิดแล้วก็หายมา แล้วก็มาเจอกันใหม่นะฮะวันนี้ทำปีนี้ทำกี่ไร่ฮะ
ประมาณ ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ โอ้โหเดี๋ยวไปดูที่ว่าวิธี
พ่อเบอร์โทรพ่อ เอาเบอร์โทร
การเตรียมแปลง การ <coughs> เตรียมแปลงขอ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 งพี่สาวนะฮะอ่าเขาจะปลูกพวกเกี่ยวกับ อ่าผักกาดลุยนะฮะผักกาดลุย ก็คือผักกาดขาวเรานี่นะฮะ ก็น่าจะหลายหลายไร่อยู่นะฮะแบ่งซัดแบ่งส่วนกันทางนู้นผักชีปลาต้องอ่า ต้นตั้งโอน่าจะประมาณนั้นทางนู้นน่ะ ที่ปูอ่าฟางข้าวนะฮะฟางข้าว แล้วก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็นลุยนะฮะแล้วก็จะมาเป็นพริกข้างหน้า นะพริกอยู่ด้านหน้านะฮะ นี่คือการเตรียมนะฮะการเตรียมดูการวางแผนของพี่น้องชาวมงของเรานะฮะที่มาอยู่จังหวัด อ่านครราชสีมานะฮะโคราชของเรานี่เองนะฮะบรรยากาศสดชื่นเช้าๆนะดูดูดูนะฮะดูเขาอยู่กันนะฮะ ก็ถือว่าอยู่แบบพอเพียงเลยนะฮะ แล้วก็ดูการเตรียมแปลง นี่ยังไม่ได้ลงนะฮะยังไม่ได้ลงต้นกล้าเลยนะฮะอ่าเขาน่าจะไปเพาะกล้าไว้ นะฮะเพาะกล้าไว้แล้วล่ะนะฮะ อ่าเดี๋ยวพอยาวประมาณสักสี่ห้าใบอะไรแบบนี้สามใบห้าใบ นะฮะอ่าประมาณสี่นิ้วหรือห้านิ้วเราเนี่ย อ่าอ่าพวกลุยผักกาดขาวเนี่ยเขาก็จะมาขุด นะฮะขุดแล้วก็ปลูกเดี๋ยวจะถามด้วยว่าไถไว้แล้วตะแปรไว้แล้วเนี่ย วางระบบน้ำแล้วนี่คือการเตรียมแปะเตรียมเตรียมการว่างั้นกันเนอะฮะ อ่าเตรียมการนี่เขาดีมากเลยนะทีเดียวพร้อมกันนะสิบกว่าไร่ นะฮะเขาวางแผนก่อนนะเขาอดทนขนาดไหนนะฮะดูพ่อแม่พี่น้องชาวมงของเรานะวางแผน นะฮะอดทนอดกันวางแผนก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปถึงจะปลูกก็ยังไม่รู้ว่าน้ำจะพอหรือเปล่านะฮะเขาเช็คน้ำก่อนเห็นไหมดูเขาวางนะฮะเขาวาง เนี่ยเขาวางสายวางระบบน้ำเช็คตีน้ำทดสอบนะฮะอ๋อ แบบโหวางแป๊บนะฮะอือหือวางวางแผนจนยากขึ้นเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าการที่เขาวางแผนอย่างนี้เขาก็จะดูด้วยว่าอ่าในแปลงของเขาเนี่ยจะมีโรคอะไรหรือเปล่า นะอย่างที่น้าชัยว่าแหละนะให้หญ้ามล่อให้หญ้ามขึ้นก่อนนะพอขึ้นแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยตรงนี้ไม่มีหญ้ามันไม่ขึ้นเพราะอะไรขาดธาตุอะไรขาดสารอาหารอะไรในใต้ดินมีเชื้อราอะไรหรือเปล่านะฮะที่จะทำให้ยุบเขียวตายง่ายนะสารอาหารไม่มีเขาจะรู้เลยเนี่ยต้นหญ้าเห็นไหมฮะ ต้นหญ้าขึ้นดีอะไรดีเนี่ย เขาจะรู้ว่าโอ้ดินต้องดีนะฮะประมาณนั้นนะฮะนี่คือสัจจะของธรรมชาติของการเช็คดิน นะฮะของพ่อแม่พี่น้อง อ่าชาวมงเรานะสุดยอดจริงๆดูการวางแผนเขาสินะฮะเตรียมการจนยากขึ้นเลยนะฮะอ่านี่ต้องไถอีกไหมพี่สาว
ไม่ไถแล้ว
ขุดหลุมตีปลูกเลย
ใช่
และรู้ด้วยว่าหญ้าขึ้นกับไม่ขึ้นนี่มันเป็นอะไรรู้ด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเขาเรียกล่อหญ้าให้ขึ้นก่อนนะฉลาดด้วยนะ แล้วแล้วลุยลุยเพาะไว้ยังไง ลุยเพาะไว้ยัง ลุยต้น
ตอนสิ้นเดือนนี่แหละแต่
เพาะสิ้นเดือน อ๋ออีกกี่วันถึงปลูกได้อะ
ตอนสี่ห้าวันนี่แหละ
สี่ห้าวัน พี่มาตรงนี้ก่อนนะขออนุญาตมาตรง เดี๋ยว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 นะฮะเออดูที่ว่าเขาทำได้เงินแสนเงินล้านได้ยังไง นะฮะมาดูเทคนิคของพี่ เดี๋ยว เออ อ๋อนี่ยังไม่ได้เพาะไหม
กล้า
ยังไม่ได้เพาะกล้า
พอแล้ว
เพาะแล้ว
ประมาณวันที่สิบ ยี่สิบสามก็ไปไปเอาก้ามาแล้ว
ยี่สิบสามไปเอาก้ามาก้านี่มันสูงเท่าเท่าไหร่ได้พี่
ขนาดนี้
ขนาดนี้เอาปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
ตีหลุมปลูกเลย
ที่หลวงปู่
แล้วนี่การเตรียมไว้เนี่ยอ่าคือไอ้ที่ว่าก้านั่นนะประมาณกี่วันนะ
ป้าก้าก็ประมาณยี่สิบวันก็ดีดีแต้มดีแต้มแล้ว
ออกได้แล้ว อ๋อได้แล้ว อ๋อประกาศขาวลุยเลยเนี่ยนะ
ใช่ใช่อย่างอย่างพวกกำมันก็นานหน่อยแต่อย่างพวกลุยนี่
อ๋อ
จะให้ดีๆก็ยี่สิบวันก็เต้นได้ถ้ามันเกินนั้นก็
เออเออ เออเออเออ
มันจะไม่ค่อยดี
อ๋อ
ลุยนี่มันละลาย เวลามันสั้น
อืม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 
ลุยนี่ไอ้ก้านนี่ต้องถึงเวลาก็แต่งเลย
อืมแล้วเดี๋ยวพอพอครบอีกกี่วันนะ อีกยี่สิบห้า
ยี่สิบวันก็เต้นได้เลย
อีกยี่สิบห้าวัน ที่ว่าจะมาแต้มเนี่ยวันที่ยี่เท่าไหร่
จะเอามาประมาณที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ โอ้ยี่สิบสี่ใกล้ถึงเนี่ยนะ
ใกล้ถึงนี่
โอ้พอไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ถึงมาทำไงฮะเอาจอบ
เอา ใช้ไม้เจาะรู
เจาะรูเลย อันนี้ถ่ายไว้กี่วันแล้วอะ ถ่ายไว้กี่วันแล้ว
แค่หกเจ็ดวันเองแต่ฝนมันตกไง
อ๋อหญ้ามันก็เลยขึ้น
หญ้าเลยขึ้น
แล้วก็เตรียมการไว้กี่วัน วางแป๊บวางอะไรนี่ใช้เวลานานไหม
ก็นานอยู่หลายวันเหมือนกันนะ
เหรอเป็นอาทิตย์ไหม
อืมก็เป็นก็ถึงอยู่
<laughs> หลังจากที่ไถอะนะแล้วก็วางระบบน้ำนะ
วางระบบด้านเลย
เออแน่นอน
พอเราเพาะกล้าก็ต้องเพาะกล้าแล้วก็ต้องเตรียมเตรียมกันเลยเพราะไอ้ลุยลุยเนี่ยเวลามันมันไว
โอ้นี่คือการเตรียมเนาะ อื
ถ้าเราไม่เตรียมก็ถึงเวลาถึงเวลายี่สิบวันก็จะไม่ได้แต้มเงี้ย
ม ครับ โอ้โหแล้วน้ำเอาจากไหนเนี่ย
จะคอนใหญ่
โอ้ แล้วเอามาแต้มนี่หมายถึงว่า อ่าเราใช้อ่าเหมือนลูกกระสักอะนะ สักจิ้ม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 
ใช่ใช่
โอ
เอาเหลาเรามาให้เหลมๆแล้วก็
้
จิ้มจิ้มเข้าไปแล้วก็
จิ้มจิ้มเข้าไปเลย โอ้พี่ลองไปยืนตรงนี้หน่อยนี่นี่นี่ ตรงเนี้ยมันร่วมล้วนเนาะ ฟูเลยอ่ะ โอ้แล้วหญ้าที่ขึ้นนี่ทำไงฮะเนี่ย
พ่นยาแล้ว
อ๋อนี่พ่นแล้วด้วย
พ่นแล้ว
หญ้าอะไร
เริ่มเริ่มตายแล้ว
อ๋อหญ้าเผาไหม้
หญ้าไอ้ กูโฟซิเนต
โอ้คือมันไม่เป็นอันตรายต่อต้นกล้า
ไม่ไม่ไม่อันตรายไม่อันตราย
อ่าลุยเล็กเนาะ โอ้ เออแล้วประมาณกี่วันนะพอเวลานั้นเสร็จปุ๊บลงดินแล้วเนี่ย อ่าต้นกล้าลงดินแล้วกี่วันถึงจะใส่ปุ๋ยได้ ปุ๋ยเกลืออะไรพวกนั้น
ประมาณ ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันละ
ก็เร่งเร่งรอบสุดท้าย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้ถ้าว่าเราเราจะเต้มก็ต้องหว่านหว่านปุ๋ยไปก่อน
อ่า
หว่านปุ๋ยแล้วก็เจาะรู
เจาะรู
แล้วก็เต้น
แต้ม โอ้มันได้กินปุ๋ยนั่นแหละ
ใช่ใช่
แล้วกี่วันถึงจะใส่อีกที
ประมาณยี่สิบวันยี่สิบวันก็ใส่ทีหนึ่ง
เออเออ
รอบรอบสุดท้าย
เออรอบสุดท้าย ใส่ปุ๋ยสองหนเองเหรอ
สอนหัวนี่
ลุยเนี่ยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตัดเลย
ตัดเลย
ว้าย มันไวยังไง
เพราะว่าลุยนี่เวลามันสั้นไง
สามสิบห้าวัน
ประมาณสามสิบห้าวันสามสิบหกวันนี่ก็ตัดได้แล้ว
โอ้โห
ถ้ามันสี่สิบวันนี่ก็
ใส่ปุ๋ยสองครั้ง
สี่สิบวันนี่ก็มันจะแก่กันเขาไม่ชอบ
อืมนี่กี่ไร่ฮะที่จะเตรียมไว้เนี่ย
อืมประมาณสิบห้าไร่
ประมาณกี่ไร่ ฮะ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ใช่ใช่
คือลุยหมดเลย
ลุยหมด
โอ้สิบห้าไร่นี่เคยทำนี่ไร่หนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ของไม่แน่นอน
เออมันไม่แน่นอน
ใช่ใช่ มันเกี่ยวกับอากาศ
เออ อากาศด้วย
ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ก็ ก็ได้เยอะเหมือนกันแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งหน้าแล้งก็ หัวจะไม่เหมือนหน้าหนาว
อ๋อนี่คือการที่เราปลูกแล้วสภาพงามไม่งามมันอยู่ที่หน้าด้วย
ใช่ใช่
อ๋ออยู่ที่การดูแลรักษาด้วย เนาะ
มันเกี่ยวกับอากาศ
อากาศใช่ไหม
ดูแลรักษาก็เหมือนกันแต่อากาศไม่เหมือนกัน
อ๋อ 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 แล้วแล้วแล้ว
ช่วงช่วงช่วงนี้ไปจะจะร้อง
อืม
มันจะมีร้องมีฝนมีแดดอย่างนี้เนาะ
อืม แล้ว
แล้วก็หัวหัวจะไม่ค่อยดี
อ๋อแล้วตั้งแต่เคยทำมาเนี่ยอ่าทำปลูกลุยขายเนี่ยก็คือขายให้ตลาดเนี่ยอ่าโดยถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยลงทุนไร่หนึ่งเท่าไหร่ได้การลงทุน
ก็หมดเยอะเหมือนกันนะหลายหลายหมื่น
ประมาณกี่พันนะ
ไล่ไล่นั่นเหรอ
อ่า
ว่าเรา
ประมาณสามพันได้ไหม
เราทำของทางสิบห้าไร่ก็ ลงทุนก็ใกล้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 เป็นแสน
โอ้โห
ห้าไร่
ที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะเป็นแสนเลย
ใช่ใช่
แล้วถัวเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณถ้าว่าสิบไร่แสนก็น่าจะประมาณพันสองพัน สองพันต่อไร่
อืมสองสามพันต่อไร่
สองสามพันต่อไร่ปุ๋ยด้วยอะไรด้วยสารพัด
หลายหลายอย่าง
พันด้วยสามพันแต่ถ้าขายล่ะ
ใครก็ไม่แน่นอน
คิดว่าเราเคยทำมาได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ราคามันไม่แน่นอน
สมมุติเปรียบเทียบ ประมาณไร่ละห้าพันได้ไหม
ไร่นึงเหรอ
อ่า ไร่หนึ่งปลูกลุยอ่ะ
ไร่หนึ่งห้าอืมถ้าช่วงจะช่วงเป็นหน้าหนาวเนี่ยไร่หนึ่งสักห้าพันน่าจะได้อยู่สี่ห้าพันนี่นะ
ถ้าราคาแพงล่ะ
ราคา
อ่าถุงละสองร้อย
ช่วง
ร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ถึงหรอกช่วงนี้ไม่ถึง
<laughs>
แต่ช่วงนู้นน่ะที่มันราคา
อ่ะถุงละร้อยอ่ะ <laughs> สิบโล
ช่วง ช่วงที่ราคาดีก็
อ่า
ของไม่ดี
เอาของไว้ดี โดยถั่วเฉลี่ยกลางๆก็คือเอาตีไปหมื่นหนึ่งก็แล้วกันนะห้าพันถึงหมื่น
อืม
ต่อไร่ นี่ปีนี้ งวดนี้สิบห้าไร่ คิดว่าน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสามแสนได้ไหม
ตอนนี้เราว่าไม่ได้อยู่ที่ราคา
แล้วก็ลงทุนไปแสนหนึ่งแล้วอ่ะ
อยู่ที่ราคา
อ๋อวัดดวงกัน
อยู่ที่ราคา
เออเพราะว่าพืชล้มลุกคลุกคลานนี่เนาะ เออลงทุนไปแสนหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าพี่จะได้เท่าไหร่เนาะ พี่เคยได้สูงสุดนี่อ่าอ่าถ้าว่าเป็นสิบห้าไร่เนี่ยสิบไร่เนี่ยพี่เคยทำไหม
สิบไร่
อ่าเคยทำไหม
ก็คุยทันอยู่
แล้วได้เท่าไหร่ขายจำได้ไหม
หลายๆรอบก็จำไม่ค่อยได้แล้ว
มันได้หลักแสนไหมล่ะ หลักแสน
อยู่ที่ราคาถ้าราคาดีก็ได้อยู่ได้ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าแสนสองแสนเนี่ย
เออแต่ถ้าโลละบาท อ่าถ้าโลละบาทสองบาทที่จบเลยเนาะ
จบเลย ต้องห้าบาทขึ้นไป
<laughs> ต้องห้าบาทขึ้นไป อ่าเห็นไหมฮะ
แต่ปีนี้ก็ราคาไม่ลง
เออถ้าบาทสองบาทอยู่ได้ แต่ห้าบาทนี่จบเลย อ่าพออยู่ได้
ห้าบาท
แต่ถ้าว่าบาทเดียวนี่จบเลยไม่เรียบร้อยเลยแล้วเนาะ
วันเดียวก็ไม่ต่ำ
อ่าถ้าห้าบาทได้พอไปได้ว่างั้นแหละ
ถึงในสวน
อ่าถึงสวนพ่อค้ามาเอาที่นี่นะ โอ้โหวิธีการปลูก
แต่พอมัน บาทสองบาทก็เขาไม่เอาแล้ว
อืมแล้วมีการ
เพราะมันขายมันขายไม่ได้
อ๋อ
มันเยอะเกินไปลงที่ไหนก็ลงไม่ได้หรอก
จ้ะ จ้ะ แล้วมีการไอไอซอยดินอะไรไหมพวกพอลงไปแล้วมีใบสองสามใบแล้ว ซอยโคนอะไรพวกนี้ใช้จอบอะ รักษาดูแลใส่ปุ๋ย
ก็ต้อง ทุกทุกรอบ
ต้องซอยโคน
ใช่ใช่ใช่
ซอยดินไปเหมือนทำหญ้าไปในตัวเนาะ
อืมใช่ใช่
อ๋อนะดูการ
ต้องทำทุกชุดเลย
เออนี่คือการวางแผนนะในการปลูกลุยนะวันนี้นะก็ปุ๋ยโดยปกติก็ใส่อยู่คือปุ๋ยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนาะที่รู้มา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องสิบสิบหกแปดแปดก็
ตัวอะไร สี่หกแปดแปด
สิบหกยี่สิบสูงพวกนี้
อะไรนะ
สิบหกยี่สิบสูง
สิบหกยี่สิบศูนย์
แล้วก็เป็นข้อสิบหกแปดแปดนี้
สิบหกแปด
ข้อ
โอ้
เขียวอากาศร้อนนี่อ่า
มันต้องไม่เหมือนกับข้างบนข้างบนยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์
ที่ที่มันร้อนไม่ไม่เหมือนที่ที่อากาศเย็น
อื
ใส่ยี่สิบเอ็ดสูงสูงไม่ได้
ม แล้วมีการโรยขี้ไก่อะไรไปไหม
ยังไม่เคยลงเลย
ไม่มี ไม่ลองเอาแต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ลงลงพื้นลงพร้อมลงพื้นแต่ปุ๋ย
สู้ดีปุ๋ยไม่ดีกว่าเนาะปุ๋ยที่รองพื้นคือปุ๋ยอะไรครับ
สิบหกแปดแปด
สิบหกแปดตอนที่ว่ายังไม่ได้ลงต้นกล้านี่นะ
ยังไม่ได้ลง
อ๋อโรยไปโรยเล่นๆไปนี่แหละ
ก็ ก็วัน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 
ร้องเพลงสายันไปด้วยโรยไปด้วย
เลยไปเลย
โอ้บางๆ
เลยเสร็จ แล้วก็ เจาะรูแล้วก็แต้ม
แต้มไปเลย
ใช่
โอ้แล้วก็ตีน้ำตีน้ำนี่มันตีแบบไหนอะเอาเอาเอาน้ำที่มันออกอะ น้ำมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันออกได้ไงอะ
ต้องเปิดเปิดน้ำมันก็ออก
อ๋อเปิดมันออกเองฟู่
ฟูกเลย
ฟู่อ่าสูงประมาณแค่หัวเข่าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยนี่คือการทำอ่าไร่ผักกาด ขาวหรือผักลุยเราเนี่ยเนาะ เออระดับเงินหมื่นเงินแสนเหมือนกันนะฮะถ้าทำเยอะๆแล้วก็ราคาดีๆก็ถือว่ายังเป็นพืชที่ล้มลุกคลุกคลานที่เราจะต้องกะช่วงกะฤดูกะหน้ากันอยู่เนาะ เราจะมาเขาเรียกว่าทำแบบตามอำเภอใจไม่ได้ อย่างพี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเกษตรกรที่ลูกหลานของเราที่ได้ฝึกหัดทำใหม่ๆเนาะว่าดูนะชัยแล้วอู้สัมภาษณ์เขาเป็นยังไงเขาทำลุยยังไงที่ประสบความสำเร็จได้ขายนะด้วยการตีอ่าไถก่อนใช่ไหมพี่ ไถก่อนวาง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 ระบบน้ำนะฮะก่อนจนหญ้าขึ้นเลยเนาะอ่าแล้วก็ฉีดหญ้าให้ให้ให้ตายไปซะก่อน นะฮะอ่าแล้วก็ค่อย สัก สักเนาะภาษาบ้านสักสักรูสักรูแล้วก็ อ่าโรยโรยโรยปุ๋ยก่อนแล้วก็สักรูสักรูแล้วก็เอาต้นกล้ามาปลูก ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ดูแลรักษาอ่าใส่ปุ๋ยฉีดยารดน้ำอะไรก็ว่าไปนะฮะสามสิบห้าถึงสี่สิบวันใช่ไหม
สามสิบห้าอืมสามสิบห้ากว่าสามสิบห้าสามสิบหกวัน
อ่าสามสิบหกวันเราก็จะได้ตัดลุยขายกันแล้ว ไวมากเนาะ
ไวลุยลุยนี่ก็ไว
โอ้ถือว่าเป็นพืชที่ไวมากเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าขอขอบคุณพี่มากเลยที่ให้ความรู้นะในด้านการเกษตรของเกษตรนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วนะฮะสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะถือเป็นแนวทางนะฮะชี้ทาง ถูกต้องนะฮะในการทำเกษตรการเลือกพืชการ ปฏิบัติจริงทำจริงยังไงการเตรียมแปลงยังไงการวางระบบน้ำยังไงการวางแผนยังไงแล้วก็การวางการตลาดด้วยใช่ไหม เออเราต้องรู้ว่าออกช่วงไหนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านี่แหละฮะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราวันนี้ขอขอบคุณพี่มากฮะอ่าถือในนามของน้าชัยนะฮะสวัสดีครับขอบคุณมากๆในความรู้นี้นะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ